When I was a kid, all I wanted to be was on TV. I don't want nothing else.
Steve Harvey เป็นนักแสดงตลกพิธีกรรายการโทรทัศน์ชื่อดัง และเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันเขามีอิทธิพลเป็นอย่างมากในวงการสื่อ เขามักจะเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตของเขาให้ผู้ชมในรายการของเขาฟัง มักจะเกี่ยวข้องกับความยากลำบากในวัยเด็ก และการตามล่าความฝันที่กว่าจะมาเป็นสตีฟในวันนี้นั่นเอง หนึ่งในเรื่องราวนั้นก็คือ Apollo Story
A lot of missteps, man. Flunking out of college, getting fired from some pretty cool jobs, and then becoming homeless for 3 years, living in a car.
ช่วงปลายยุค 80 เขาได้ลาออกจากงานเพื่อที่จะตามล่าความฝัน ฝันเพียงอย่างเดียวที่เขามีมาตั้งแต่เด็กคือ เขาอยากที่จะเป็นดาราตลก อยากมีตัวตนอยู่ในทีวี ตลอดระยะเวลา 3 ปีแห่งความเพ้อฝัน บ้านของเขาที่มีคือรถคันเดียว สมบัติชิ้นสุดท้ายที่เขามี เขาตระเวนหางานแสดงตลกตามร้านอาหารกลางคืนในย่านต่างๆ ไปเรื่อยๆ อยู่แบบนั้น วันหนึ่งในปี 1991 เมื่อเขารู้สึกว่ามันเริ่มจะไม่ไหวแล้ว เขามีเงินเหลืออยู่เพียง 35 เหรียญ เขารู้สึกเหนื่อยกับสภาพความเป็นอยู่นี้เต็มทน สตีฟร้องไห้ และคิดว่ามันคงจะต้องถึงจุดจบสักที ที่เขาจะต้องถอดใจ เขาควรจะต้องถอดใจได้แล้ว และกลับไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ก่อนที่ความเพ้อฝันนี้มันจะทำลายชีวิตเขาไปมากกว่านี้ สตีฟตัดสินใจที่จะโทรกลับบ้านหาพ่อ โดยใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะ โดยก่อนที่เขาจะโทรออกนั้น เขาได้เช็คข้อความจากหมายเลขของเขาว่ามีใครฝากข้อความอะไรไว้หรือเปล่า มีข้อความเสียงหนึ่งถูกฝากเอาไว้ถึงเขา เขากดฟัง สวัสดีสตีฟ นี่ชัคซาเดนนะ ผมเป็นผู้จัดรายการ Showtime ที่อพอลโลที่นิวยอร์กนะ ผมเห็นเทปการแสดงของคุณ ผมว่าคุณดูตลกดีนะ อยากจะชวนคุณให้มาโชว์ที่อพอลโลสักหน่อย ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ คุณคิดว่าคุณพอจะสนใจไหมโทรกลับหาผมหน่อยนะ เมื่อฟังข้อความจบ สตีฟก็ร้องไห้หนักกว่าเดิม เขาควรที่จะดีใจที่ได้รับโอกาสใหญ่นี้ อพอลโลเป็นสถานที่จัดแสดงโชว์ต่างๆ ที่มีชื่อเสียงมากอยู่ที่นิวยอร์ก และสามารถที่จะทำให้คนที่ไปออกรายการนั้นได้แจ้งเกิดได้ภายในชั่วข้ามคืน แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ในรัฐฟลอริดา และทั้งเนื้อทั้งตัวเขามีเงินเหลืออยู่เพียง 35 เหรียญ เขาจะไปที่นิวยอร์กได้อย่างไร เขายืนร้องไห้อยู่ที่ตู้โทรศัพท์นั้น คิดกับตัวเองว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าให้เขาควรจะยอมแพ้ได้แล้ว วันนั้นเป็นวันพฤหัสบดี และงานโชว์ก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่จะมาถึง มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่เขาจะหาเงินค่าตั๋วเครื่องบินไปนิวยอร์กในเวลาเพียงแค่ 2 วัน เขาไม่มีทางไปนิวยอร์กได้แน่ๆ ในขณะที่ยืนร้องไห้อยู่นั้น เขาก็คิดว่าบางทีเขาอาจจะฟังผิดก็ได้ บางทีวันอาทิตย์นั้นมันอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าที่ไม่ใช่อาทิตย์ที่กำลังจะถึงนี้ และถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ยังพอมีเวลาให้เขาได้หาค่าตั๋วเครื่องบิน เขาจึงลองกดฟังข้อความดูอีกรอบ แต่เมื่อลองกดฟังข้อความดูอีกรอบ เขาก็เข้าใจถูกต้องตั้งแต่แรกแล้ว ว่าวันอาทิตย์ที่เขาหมายถึงนั้น คืออาทิตย์ที่กำลังจะถึงนี้ เขามีเวลาหาเงินและหาทางเพียงแค่ 2 วันเท่านั้น เขาร้องไห้คิดกับตัวเองว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกมากที่โอกาสที่ดีที่สุดจะต้องมาในช่วงเวลาที่เขาไม่พร้อมได้ขนาดนี้ ในช่วงเวลาที่เขามืดแปดด้านอยู่นั่นเอง ก่อนจะวางหูโทรศัพท์ลง เขาได้ยินเสียงสัญญาณเตือนว่ามีข้อความใหม่ถูกฝากเข้ามาถึงเขา เขาจึงกดฟัง สวัสดี Steve Harvey ผมทอมโซบลอตจาก Comedy Caravan ผมมีงานแสดงตลกที่แจ็กสันวิลล์รัฐฟลอริดาในคืนวันพรุ่งนี้ ค่าตัว 150 เหรียญ ถ้าคุณมาได้ผมจะจ้างคุณนะ เมื่อสตีฟฟังจบก็รีบโทรกลับหาทอม คนที่ฝากข้อความนั้นมา เพื่อบอกเขาว่าเขาสนใจอยากจะรับงานนั้น เพราะตอนนี้สตีฟอยู่ที่เพนซาโคลารัฐฟลอริดาเหมือนกัน ห่างจากแจ็กสันวิลล์ไปเพียง 3 ชั่วโมงครึ่ง เขาสามารถขับรถไปได้ สตีฟขับรถไปที่แจ็กสันวิลล์และแสดงตลกในคืนวันต่อมา คือคืนวันศุกร์เขาได้ค่าจ้าง 150 เหรียญ เจ้าของคลับที่นั่นบอกกับสตีฟว่าเขาชอบสตีฟมากและสตีฟตลกกว่าคนที่เขาจ้างมาเสียอีก ถ้าสตีฟอยู่อีกสักคืน เขายินดีจะจ้างสตีฟขึ้นแสดงอีก และจ่ายค่าจ้างอีก 150 เหรียญ ซึ่งสตีฟก็ตกลงที่จะอยู่แสดงในคืนถัดไป ซึ่งเป็นคืนวันเสาร์ และเขาก็ได้ค่าจ้างทั้งหมด 300 เหรียญ เมื่อสตีฟได้เงินค่าจ้างมา จากนั้นเขาโทรหาชักซัตดัน คนที่เสนองานที่อพอลโลให้กับเขา ถามว่างานนั้นยังคงอยู่ไหม ชักบอกว่ายังว่างอยู่ และสตีฟก็ตอบตกลงที่จะไปนิวยอร์กในวันอาทิตย์ สตีฟจองตั๋วเครื่องบินสายการบินอีสเทิร์นซึ่งมีตั๋วโปรโมชั่นสำหรับไปกลับระหว่างแจ็กสันวิลล์ฟลอริดาและนิวยอร์กในราคาเพียง 99 เหรียญ เมื่อจองตั๋วเรียบร้อย เขาขับรถไปจอดไว้ที่สนามบินขึ้นเครื่องไปยังนิวยอร์ก เขามีสัมภาระเพียงกระเป๋า2ใบเท่านั้น เมื่อถึงนิวยอร์กเขาก็เดินทางไปที่โรงละครอพอลโลที่ตั้งอยู่ในย่านฮาเลม เมื่อเขาไปถึงที่นั่นเป็นเวลาประมาณ 11 โมงเช้าของวันอาทิตย์ เขาเข้าไปแนะนำตัวกับชายคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่นั่น ชายคนนั้นบอกว่าโชว์ที่สตีฟจะแสดงอยู่ในช่วงดึกให้สตีฟกลับไปก่อน สตีฟพยายามอธิบายให้ชายคนนั้นฟังว่าเขาไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ขอให้เขาได้อยู่ในที่นั่นได้หรือเปล่า จะอยู่นิ่งๆ เพราะว่าเขามีกระเป๋า2ใบ มันจะเป็นเรื่องลำบากมากที่เขาจะต้องถือกระเป๋า2ใบอยู่ข้างนอกนั่น ชายคนนั้นฟังและตกลง และบอกให้สตีฟขึ้นไปเก็บตัวอยู่บนห้องแต่งตัวชั้นบน และห้ามสตีฟลงมาเด็ดขาดจนกว่าจะถึงเวลาแสดงของตัวเอง สตีฟแบกกระเป๋าขึ้นไปชั้นบนห้องแต่งตัว พอเมื่อเวลาประมาณบ่ายสามเขาก็เริ่มหิวและทนไม่ไหว จึงลงมาข้างล่างเพื่อขอไปซื้อ KFC ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของตึกอพอลโล เมื่อซื้อเสร็จเขาก็กลับขึ้นไปนั่งกินบนห้องแต่งตัวตามเดิม ในช่วงค่ำก็มาถึงก็เริ่มมีผู้คนเข้ามาในอาคาร รวมถึงนักแสดงทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่นที่หวังจะมาดังที่นี่ ที่นี่นี่เองที่สตีฟได้มีโอกาสพบกับดเวย์น จอห์นสันและเจมี่ ฟ็อกซ์ซึ่งเวลานั้นปี 1991 ก็ยังไม่มีใครแจ้งเกิดเลย ไม่มีใครรู้จักใครทั้งนั้น ทุกคนต่างอยากได้โอกาสที่จะแสดงที่นี่ คิวแสดงของสตีฟถูกจัดให้อยู่ในช่วงดึกเวลาประมาณ 5 ทุ่ม ก่อนเวลานั้นมาถึงเขาได้ยินคนออกไปแสดงหลายคนถูกคนดูโห่ไล่ให้ลงจากเวที ความน่ากลัวอย่างหนึ่งของอพอลโลคือ ไม่ว่าใครจะขึ้นไปแสดงอะไรก็ตาม และถ้าไม่เป็นที่ถูกใจสำหรับผู้ชมที่นั่งชมอยู่ ผู้ชมก็จะพร้อมใจกันโห่ไล่ให้นักแสดงลงไปจากเวที เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมานักต่อนัก อพอลโลเป็นที่ที่จะส่งให้คุณได้แจ้งเกิด แล้วก็จะทำให้คุณดับยับเยินได้เหมือนกัน จากนั้นสตีฟได้ยินดเวนจอห์นสันขึ้นแสดง แล้วก็ถูกโห่ไล่ลงจากเวที แล้วก็ถึงคิวของเจมี่ฟ็อกซ์ขึ้นแสดง สักพักก็ถูกโห่ไล่ลงจากเวทีเหมือนกัน ตอนนี้สตีฟเริ่มรู้สึกกลัว กังวลว่าจะทำเสียเรื่อง กังวลว่ามุกของเขานั้นจะไม่ฮา เขาหายใจไม่ทั่วท้อง จนได้เวลาที่เขาจะต้องขึ้นเวที มุกที่เขาเล่าให้ผู้ชมฟังวันนั้นเกี่ยวกับการชกมวยระหว่างไมค์ไทสันและมิชกรีน เป็นนัดที่มิชกรีนนั้นแพ้ เขาเล่าล้อเลียนมิชกรีนตอนที่ถูกนักข่าวสัมภาษณ์ ซึ่งผู้ชมในอพอลโลต่างหัวเราะและชื่นชอบกับมุกตลกที่เขาเล่า ทุกคนถูกใจมาก ถึงขนาดว่าทุกคนลุกขึ้นยืนตบมือให้เขา เขาลงจากเวทีด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ และได้รับค่าจ้างเป็นเงิน 750 เหรียญสำหรับการแสดงในครั้งนี้
But I feel pretty good, because it looked like he gonna hit us in our big ass mouth. Well, hell, that's right where he ought to hit us. But I look up, it's coming right at me. I say, what?
สตีฟไม่เคยได้เงินเยอะขนาดนี้ในการแสดงตลกที่ไหนมาก่อน และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้แสดงตลกผ่านทางทีวี ซึ่งขณะนั้นเขามีอายุประมาณ 34 ปี 2 สัปดาห์ต่อมา ผู้ดำเนินรายการโชว์ของอพอลโลลาออก Steve Harvey ได้รับข้อเสนอให้กลับไปนิวยอร์กเพื่อทดลองเป็นผู้ดำเนินรายการกับโปรแกรมที่มีชื่อว่า Amateur Night เขาตอบตกลงทันที เขาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ Amateur Night ได้อย่างดีเยี่ยม ในช่วงพักเบรกโฆษณา เขาไม่ยอมลงจากเวที เพื่อให้ผู้ที่ทำหน้าที่วอร์มอัพได้ขึ้นมาทำหน้าที่ แต่สตีฟเลือกที่จะทำหน้าที่นั้นเสียเอง โดยที่เขาให้เหตุผลว่าการสลับกันไปมาแบบนี้จะทำให้คนดูไม่มีอารมณ์ต่อเนื่องกับเขาเอง ต่อมาเขาได้รับหน้าที่ให้ดำเนินรายการโปรแกรมที่มีชื่อว่า The Show Time at the Apollo ซึ่งเขาทำอยู่ 8 ปี เป็นผู้ดำเนินรายการที่ทำหน้าที่ได้นานที่สุดที่นั่น สตีฟบอกว่าเหตุการณ์ที่อพอลโลนี้เป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อที่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เขาบอกว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุดถ้าเขากลับบ้านไป ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันก็จะไม่เกิดขึ้น เขาก็คงกลับไปเป็นคนคนหนึ่งที่เคยไล่ล่าความฝันอย่างเพ้อเจ้อลาออกจากงานไม่มีบ้านอยู่ สุดท้ายก็ต้องกลับไปตายรังที่เดิม แต่ถึงวันนั้นสตีฟจะไม่ได้มีโอกาสไปที่นิวยอร์กและแสดงที่อพอลโล ผมก็เชื่อว่าวันใดวันหนึ่งหลังจากนั้น เขาก็จะวิ่งเข้าหาโอกาสเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้ในที่สุด
You know, you can't come from my school in 1968 and make the statement that you want to be on TV. The teacher clearly said, do you know anybody on TV? No. Have you ever? No. Have you ever been on TV? No. Anybody in the school? No.
3 years, living in a car, driving up and down the road, trying to make it, all with this notion that one day I was going to have the Steve Harvey Show. It was a notion. It was just a, and I just couldn't understand why it couldn't be.